เพราะต่างสถานที่ต่างวัฒนธรรม ต่างเชื้อชาติ ประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้จึงต่างกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงออกเดินทางตามหาความพอเพียง บนเส้นทางใหม่ไปกับหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเสาะหาของดีที่แฝงอยู่ทุกหัวละแหงของเมืองไทยกันต่อ กับรายการพอชอเที่ยวพอดี season สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมตีวิวิทย์บวรกีรติขจรนะครับกับรายการพอชอเที่ยวพอดีซีซั่นที่สามแล้วนะครับจะเป็นรายการที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเยือนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเสาะหาของดีทั่วเมืองไทยเลยนะครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นะครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับกับรอยต่อระหว่างอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับที่ท่านผู้ชมเห็นที่นี่นะครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นที่มาของเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในที่ที่ผมกำลังจะไปต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือบ้านหัวเขาจีนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่ผมจะไปที่บ้านหัวเขาจีนนะฮะ ผมได้ยินมาว่าชาวไทยทรงดำที่อยู่ที่นั่นเนี่ย เขานับถือผีกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปคนเดียวก็คงอาจจะไม่รอดเพราะฉะนั้นคงต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำทางผมไปจะดีกว่านะครับเห็นไหมตอนนี้ผมนัดเขาไว้ฮะตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนครับผม เอ้ย พี่กิฟต์
แฮ่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยตกใจหมดเลยพี่กิฟต์เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ กิฟเป็นพัฒนากรของจังหวัดราชบุรีค่ะ ทีนี้นะคะ อย่างที่คุณตีบอกตะกี้เนี่ยว่าที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณตีคิดนะคะ
ครับ
หมู่บ้านที่นี่นะคะ ยังสามารถรักษาแล้วก็ หวงแหนศิลปวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยทรงดำไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีอีกด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยหมู่บ้านนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วพี่กิฟพูดขนาดนี้นะเดี๋ยวเราคงต้องไปตามรอยชุมชนหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวกันซะแล้ว
ใช่ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับ
ทางนี้ค่ะ
บ้านหัวเขาจีนเป็นชุมชนที่มีความเป็นอยู่แบบชนบทประกอบอาชีพการเกษตรมีความรักความสามัคคีและเอื้ออาทรต่อกันโดยมีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธแต่ยังคงมีความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือผีโดยเฉพาะผีบรรพบุรุษสมาชิกในครอบครัวจะได้รับการสั่งสอนให้รู้จักและนับถือผีบรรพบุรุษประจำตระกูลของตนเองทุกครอบครัว
ถึงแล้วค่ะน้องตีที่นี่นะคะคือเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำบ้านหัวเขาจีนนะคะ
อ่าครับ นี่เลยตามป้าย
ถึงแล้วใช่แล้วทีนี้เนี่ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงผีด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เราใครไปใครมาเนี่ยก็ต้องให้เจ้าบ้านเนี่ยเขาต้อนรับเขาแนะนำเรานิดนึง
เลี้ยงผีด้วย
ใช่
ต้องไปเซ่นไหว้กันซะหน่อยแต่นี่อุ้ยผมเห็นอะไรไกลๆงงแงงงงแงงกันอยู่
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน
อ่าฮะ
สวัสดีมื้อนี้ดีเจ้าแต่ลูกหลานมายามจนฮอดเฮือน
อ๋อผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อบ่ใช่บ่แม่นบ่แม่นคำว่าสวัสดีวันนี้ดีใจจังลูกหลานมาเยี่ยมถึงบ้าน
นะ อ๋อดีใจเหมือนกันครับดีใจเหมือนกันที่ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาเฮือนเฮาจะต้องอารู้จักก่อนว่าไทยทรงดำบ้านหัวเขาจีนยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน
ครับ ครับ โอ้อันนี้อันนี้เป็น
ภาษา
ภาษาอะไรครับ
ภาษาไทยทรงดำตัวหนังสือไทยทรงดำ
อ๋อก็เหมือนดัดแปลงมาจากภาษาไทยนิดนิดนิดใช่ไหม
ใช่ใช่ มื้อนี้มาจนฮอดเฮือนเฮาแล้ว
ครับ
เออเห็นชุดแต่งกายยัง
เห็นแล้วครับดำใช่ไหม
เออแล้วแล้วเรามาฮอดเฮือนเฮาเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเฮาก็ต้องไปแต่งตัวไทยทรงดำไปเที่ยวบ้าน
หลิวตาตาม
อืม
ไทยทรงดำต้องแต่งชุดไทยทรงดำ
ต้องแต่งชุดนี้ด้วย
ใช่
โอเค
กาวประจักหนาบ่ว่าประจักจือเสือหวานกวานตี อยู่นี่จังเป็นยาป้าหลวนนอนเป็นไฮเป็นไฮเป็นมือเป้าเป็นเงาเป็นมือกำสิบกำยังใส่จ้างกลางคืนยังใส่เต่านอนคืนเจ้ายังใส่เป็นลายใส่ไฮยังใส่เป็นแดดแต่ให้แต่ทิ้งลางเสิงจ้างตัววางว่าเป็นใส่
ส่วนใหญ่แล้วล่ะชีวิตไทยทรงดำก็จะอยู่ในเรื่องของเครื่องการเครื่องจักสานไม่ว่าจะเป็นขมุกกระเหล็บตั่งนั่งหรือว่าปานข้าวทุกอย่างมันจะเป็นวิถีชีวิตที่เราจะต้องดำเนินการในการใช้ชีวิตที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของภาษาเมื่อคุณพูดได้ ทุกคนที่เป็นไทยทรงดำเนี่ยพูดภาษาตัวเองได้ภาษาจะต้องรู้ด้วยว่าเขียนยังไงอ่านยังไงภาษาของเราโดดเด่นแบบไหนตัวเขียนเป็นยังไงให้พึงรู้ว่าก่อนที่เราจะรู้เขาเราต้องรู้ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ด้วย
ถามถึงวิถีชีวิตความเป็นมาของชาวไทยทรงดำหน่อยดีกว่าครับพี่อ้อยว่าเริ่มต้นต้นกำเนิดของชาวไทยทรงดำเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วก็รวมถึงความเชื่อของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้วไทยทรงดำจะนับถือในเรื่องของผี เรื่องของผีบรรพบุรุษ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งในพิธีต่างๆที่เราถูกถ่ายทอดมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เกิด
ครับ
จนเสียชีวิตจะอยู่ในพิธีกรรมของประเพณีไทยทรงดำ
อืม
ส่วนในเรื่องของศาสตร์ศิลป์หรือว่าภูมิปัญญา
ครับ
เขาเรียกว่ารากเหง้าเราถ่ายทอดให้กับพวกเราเนี่ยรุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นการทอผ้า
ครับ
อ่า อย่างที่เห็น
อ๋อ อันนี้
ใช่ อย่างที่ตีใส่
เขาเรียกว่าเป็นชุดอะไรฮะ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าชุดไทยทรงดำ
ชุดไทยทรงดำเลย
ใช่เสื้อก้อม
ครับนี่
อืม
ผ้าสิ้น
รู้สึกก็ ผ้าสิ้น
ผ้าสิ้นลายแตงโม ส่วนในเรื่องของตัวสิ้น
ครับ
ก็จะต้องมีสามส่วน เขาเรียกว่าหัวสิ้น ตัวสิ้น ตีนสิ้น อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคุณทอผ้าเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
คุณต้องย้อมผ้าเป็น ต้องเย็บเสื้อผ้าเป็น
อืม
อย่างที่ตีใส่
ครับ ครับ
ผู้หญิงไทยทรงดำ คุณจะออกเรือน คุณต้องเย็บเสื้อผ้า ให้เนี้ยบ เพื่อจะได้ให้แฟนที่บ้านใส่
ครับสำหรับความประทับใจแรกนะครับที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลยก็คงเป็นเรื่องของชุดนะครับชุดของพี่น้องชาวไทยทรงดำนะครับที่คงความเป็นเอกลักษณ์ ของชาวไทยทรงดำมากๆนะครับเพราะมันเป็นโทนดำเลยใส่แล้วรู้เลยนะฮะมาจากไหนนะครับซึ่งเป็นชุดที่คงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็คงความวัฒนธรรมนะครับที่ไม่เลียนแบบใครไม่ตามใครไม่ตามยุคตามสมัยเลยนะครับถ้าใครสนใจก็อยากจะให้ลองมาสัมผัสชีวิตแบบนี้ดูนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยใกล้มากๆนะเดินทางจากกรุงเทพมาก็แค่สองชั่วโมงเองนะครับก็ลองมาสัมผัสดูผมว่า น่าจะมีความสุขแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยครับ
ที่จริงแล้วนะคะ แนวคิดของชาวบ้านบ้านหัวเขาจีนเนี่ยนะคะเขาได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ ครับ
โดยบนอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง นั่นก็คืออยู่บนความรู้ความสามารถของที่พวกเขาไม่อยู่นะคะ
ครับ
มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นจนเกิดการสร้างอาชีพ
ครับ
แล้วก็สร้างรายได้นะคะ เกิดเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าไทยทรงดำ
เห็นบอกว่าแต่ละลายแต่ละลวดลายเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่
ใช่แล้วค่ะแต่ละการปักแต่ละการทอเนี่ยมันมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความหมายของมันคืออะไรนะคะ
ได้เลยครับ
มาเลยค่ะ
ครับไหนครับที่ทอผ้า
นี่เลย
นี่ทอผ้าอ้า โอ้โหพี่กิฟต์ครับผมจะมาดูทอผ้าแล้วให้ผมมาดูหนอนทำไมเนี่ย
เราต้องมาเริ่มกันที่ต้นทางก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไหมเนี่ย เราก็ต้องมีเจ้าพวกนี้นะคะ เราก็จะได้รังของเขามานะคะ
อื ม
แล้วก็เอามาใช้
เป็นแบบนี้เป็นเหลืองๆนี้
ใช่ค่ะ
เป็นหนอนไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ คือชาวบ้านหัวเขาจีนเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมกัน
ครับ
โดยการเลี้ยงหม่อนไหมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วย
เมื่อกี้ตกใจใช่ขวัญขวัญเพิ่งจะมาเมื่อกี้ตอนนี้ขวัญแทบจะกระเจิงอีกแล้วนะครับ
ได้เดี๋ยวเราให้คุณตีเนี่ยไปนั่งคุยกับแม่ๆ ดูแม่ๆสาวไหมกันก่อนนะคะ เผื่อจะใจชื้นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดู
อ๋อ ครับแล้วแล้วเดี๋ยวจะได้ไปดูทอจริงๆแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท Bright ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright ที วี ยี่สิบ